เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวันวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีแนวโน้มว่าคุณจะเจอค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ทางที่ดีควรมีเงินสำรองเก็บไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงาน ลืมตาอ้าปากกับเก่าได้เสียที สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอะไรที่คุณฝันไว้จะได้ดั่งใจที่คุณปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นมาก อะไรที่เคยมีปัญหามาก่อน ก่อนหน้านี้ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนโสดก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนใหม่ ลองคบหาดูใจก็ไม่เสียหาย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์เจอรายจ่ายแบบจุกจิก มึนตึ๊บไปเลย ตั้งสติแล้วสตาร์ทใหม่ค่อยๆจัดการไปทีละอย่าง เรื่องของการงานสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ เตรียมตัวฉลองความสำเร็จเอาไว้ได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก ความรักความสัมพันธ์แน่นเหนียว แม้ว่าจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล ส่วนคนโสดมีจังหวะดีๆ เจอคนดีๆที่น่าคบหาดูใจ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินสภาพคล่องทางการเงินของคุณ สามารถบริหารจัดการได้ดีมีประสิทธิภาพ เรื่องของการงานยิ้มหน้าบานเพราะอิ่มเอมกับความสุขช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร มีแต่ความก้าวหน้าและความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักโดยภาพรวมนับว่าเป็นความมั่นคงมากๆ ส่วนคนโสดมีคนดีเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณหัวใจหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่ หากคุณบริหารจัดการดีๆแล้วมีปัญหาอะไรที่จะต้องเป็นห่วง เรื่องของการงานสถานการณ์การงานไม่นิ่ง จะมีปัญหามากมายที่คุณต้องลงมือและแก้ไข แต่อีกไม่นานทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักไม่ทิ้งกันไปไหน และยังรักกันตลอดไปและตลอดกาล ส่วนคนโสดกามเทพแปลงสอนเข้ามาแล้ว หากได้เจอใครในช่วงนี้ก็ลองเปิดโอกาสศึกษาดูใจกันดู สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ ถึงแม้คุณจะมีรายรับเข้ามาเป็นปกติ แต่รายจ่ายกลับเยอะมากขึ้น เรื่องของการงานจะได้รับข่าวดี ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำสิ่งใดก็ตามสมหวังปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักดีขึ้นในทุกๆวัน ต่างคนต่างร่วมการสร้างสาธารณะ ส่วนคนโสดเลิกเหงาเสียที เพราะอีกไม่นานจะมีคนเข้ามารักมาชอบ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีเงินเข้ามาแบบทุกทิศทุกทาง และมีโอกาสที่จะได้เงินทองจากโชคลาภอีกด้วย เรื่องของการงานในระยะนี้คุณจะมีความสุข และไม่มีความเครียดอีกแล้ว เพราะงานของคุณที่หนักก็จะคลายไปทุกอย่างก็จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแอบเครียดอยู่ลึกๆ เพราะดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบางอย่างส่วนคนโสดเหนื่อยงานมากพอแล้วหมดแรงจะวิ่งตามหาใครได้อีกสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินยังมีรายได้จากการทำงาน แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกมากมายเช่นเดียวกัน ดังนั้นควรสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงานความสำเร็จความสมหวังกำลังจะก่อเกิดแบบช้าๆ ขอเพียงแค่คุณเดินหน้าและลุยเต็มที่ ทุกอย่างอย่าละทิ้งความพยายาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังมีปัญหายังอยากลดทิฐิลงบ้าง หันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดตอนนี้จากที่เหงามานานก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ